ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้ร่วมพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องราวของวีรกรรมทหารกล้า ซึ่งเป็นเหล่าของทหารอากาศนะคะ ทหารบกไปแล้ว และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้หยิบยกเอาเรื่องราวของบันทึกทางราชการนะคะ ในกองหนังสือเก่าๆที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ในนั้นเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยทางด้านของพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กนะคะ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านก็จะได้หยิบยกเรื่องราวเนี่ยนะคะ มาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของทหารเรือไทยค่ะ ที่ห้าวหาญนะคะ กระทำยุทธนาวีกับเรือรบของฝรั่งเศสนะคะ ในสงครามไทย อินโดจีนฝรั่งเศส เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับอาจารย์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับพิริยาครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะย้อนกลับไปเมื่อ2ตอนที่แล้วที่เราได้ร่วมพูดคุยกันนะคะ เรื่องที่เรานำมาพูดคุยกันเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องราวที่นำมาจากบันทึกของทางราชการ ที่หลายๆคนเนี่ยอ่านแล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้นะคะ นำมาพูดถึงกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่น่ายกย่องนะคะ อาจารย์เป็นเรื่องราวของวีรกรรมของนักรบผู้กล้า ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องราวของทหารเรือไทยนะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ขอบคุณคุณพิริยาอีกครั้งนะครับที่ชวนคุยเรื่องนี้ซึ่ง2
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เล่า
ค่ะ
เรื่องของวีรกรรมของทหารบกและก็ทหารอากาศ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงทหารเรือซึ่งทำการรบอยู่บนเรือในทะเลนะครับ
ค่ะ
ขอย้อนอดีตนิดนึงท่านผู้ฟังที่อาจจะเพิ่งมาฟังรายการตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับเรามีปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนขออนุญาตเท้าความว่าคำว่าอินโดจีนฝรั่งเศสนั่นนะมันคือประเทศเวียดนามลาวและก็เขมร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยฝรั่งเศสมายึดครองเอาไว้เป็นอาณานิคมนะครับเรียกว่าอินโดจีนฝรั่งเศสซึ่งยังไม่ได้เป็นประเทศนะครับยังไม่ได้มีเส้นเขตแดนอะไรที่ชัดเจน นั่นหมายความว่าการที่ดินแดนของเราเนี่ยตอนนั้นเป็นสยามนะครับซึ่งก็ยังไม่สามารถขีดเส้นลงไปได้ว่าอยู่ตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
หากแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่5ก็มีเรื่องของมหาอำนาจฝรั่งเศสนี่แหละ
ค่ะ
ที่เข้ามายึด3ดินแดนนี้แล้วก็ยังคืบคลานเข้ามา สู่บางเมืองบางพื้นที่ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่สยามปกครองอยู่
ค่ะ
หรือว่าเป็นดินแดนของเราก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่มันคุกรุ่นมาตลอดเนี่ย ซึ่งเราก็ไม่ได้มีขีดความสามารถที่จะไปทำอะไรกับฝรั่งเศส
ค่ะ
มันมาปะทุขึ้น ในช่วงสมัยที่รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามมันคือปลายพ.ศ. 2483 ถึงต้นพ.ศ.
ค่ะ
2484 ครับ
อืม
ซึ่งพื้นที่การสู้รบบกเรืออากาศทั้งหลายก็จะอยู่ฝั่งตะวันออก ฝั่งภาคอีสานของไทยแล้วก็ลงไปถึงทะเลในอ่าวไทยที่ติดกับทางด้านลาวแล้วก็เขมรครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะปูพื้นฐานตรงนี้ครับ
ค่ะเป็นที่มานะคะของการทำยุทธนาวีในครั้งนี้นะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับคิดว่าท่านผู้ฟังท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับเรื่องของเรือหลวงธนบุรี
อืม
ที่มีผู้บังคับการเรือที่ชื่อนาวาโท นาวาเอกนะครับหลวงพร้อมวีรพันธ์ซึ่งเป็นผู้บังคับการเรือ
ค่ะ
แล้วก็ทำการสู้รบกับเรือรบของฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งท่านเป็นยอดวีรบุรุษของฐานเรือที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้เล่าในตอนต่อไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ในตอนนี้ ผมอยากจะเล่าถึงนายทหารในสิบแล้วก็พลทหารที่อยู่ในเรือรบนะครับสัก
ค่ะ
3-4 ท่านได้ไหมครับตรงนี้
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมขออ่านแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยเป็นบันทึกของทางราชการที่บันทึกวีรกรรมการประพฤติหรือว่าการปฏิบัติของคนที่อยู่ในเรือที่ถือว่าจิตใจกล้าหาญ
อืม
ในขณะที่ทำการสู้รบ จะอยู่หรือจะตาย
อืม
จะทำให้ข้าศึกพินาศลงไปได้แค่ไหนอย่างไร
ค่ะ
มันมีบทพิสูจน์ของมันอยู่ซึ่งผมจะขออ่านนะครับจากบันทึกของทางราชการที่โชคดีที่ผมไปค้นเจอมา
ค่ะ
ขอเริ่มได้เลยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ท่านแรกครับนายเรือเอกเฉลิมสถิรถาวร
อืม
ต้นหนเรือหลวงธนบุรีคำว่าต้นหนคุณพิรยาพอทราบไหมครับ เป็นฐานบกอาจจะไม่ค่อยคุ้นคำว่าต้นหนของฐานเรือ
ค่ะไม่ ค่ะ
คำว่าต้นหนในคำจำกัดความนะครับต้นหนคือเจ้าหน้าที่ชี้ทิศทางเดินเรือทะเล
อืม
หรือเดินอากาศยาน
อ๋อ
ประจำอยู่บนเรือหรืออากาศยาน
ค่ะ
เพื่อค้นหาตำแหน่งของยานพาหนะตลอดเวลา
อืม อืมเหมือน
นั่นหมายความว่านี่คือหน้าที่ของต้นหนนะครับ
ค่ะ คล้ายๆกับ Navigator อะไรประมาณนี้ไหมคะ
ทำนองนั้นนะครับเรือที่อยู่ในทะเลออกไป
อืมค่ะ
วันเดียว2วันเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยคนนี้จะมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ อื ม อ๋อค่ะ
เขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีหลักเกณฑ์หลักการ มีตำรานะครับเช่นเดียวกันที่อยู่บนเครื่องบินก็เช่นกันนะครับ
อืม อืม
สมัยนี้อาจจะเรียกว่ามันมีเครื่องมือมาทำแทนได้หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็นี่คือหน้าที่ของต้นหน
อืมค่ะ
ท่านที่ผมจะกล่าวถึงนั่นขณะนี้คือนายเรือเอกเฉลิมสถิรถาวรต้นหนเรือหลวงธนบุรีนายทหารผู้นี้ได้อยู่ในฉากปฏิบัติการรบอย่างพลวันขณะเมื่อเรือหลวงธนบุรีทำการยิงต่อสู้กับเรือของข้าศึกทั้ง7ลำณเกาะช้าง ระหว่างนี้เองมีกระสุนข้าศึกหนึ่งนัดยิงเข้ามาในเรือเกิดระเบิดขึ้นจากใต้หอบังคับการชิ้นกระสุนระเบิดถูกนายเรือเอกเฉลิมสถิรถาวรที่ส่วนใบหน้าข้างขวากับด้านศีรษะ และร่างกายส่วนอื่นๆเป็นบาดแผลสาหัสโลหิตไหลโทรมหน้าโทรมกายถึงกับล้มลงหมดความรู้สึกไปชั่วขณะหนึ่งแต่เมื่อได้สติฟื้นคืนมาได้แล้วก็แลเห็นนายนาวาเอกหลวงพร้อมวีรพันธ์ผู้บังคับการเรือต้องประสบอันตรายอย่างร้ายแรงและสิ้นใจในเวลาต่อมาไม่ช้า รวมทั้งเพื่อนทหารอื่นๆในเรือลำนั้น มีอาการดุจเดียวกันอีกหลายนายหามีผู้บังคับบัญชาควบคุมเรือลำนี้ไม่นายเรือเอกเฉลิมสู้หักใจสะกดกั้นความเจ็บปวดลงทันที แล้วตรงเข้าสั่งการ และนำเรือแทนผู้บังคับการดำเนินการต่อสู้ข้าศึกต่อไปโดยมิพักกังวลถึงบาดแผลอันแสนจะเจ็บปวดรวดร้าวเหลือปริมาณลำดับจากนั้นเรือหลวงธนบุรีก็เกิดขัดข้องขึ้นอีกเพราะเครื่องถือท้ายเรือติดขัด นายเรือเอกเฉลิมสถิรถาวรได้ฝ่ากระสุนปืน และระเบิดตลอดจนเพลิงไหม้เรือไปยังที่ท้ายเรือ และทำการนำเรือด้วยเครื่องถือท้ายอะไหล่อยู่ในย่านกระสุนปืนจนเรือหลวงธนบุรีสามารถทำการรบกับข้าศึกต่อไปเป็นผลสำเร็จคือขับไล่กองเรือรบข้าศึกถอยไปการกระทำของนายเรือเอกเฉลิมสถิรถาวร ทั้งนี้เป็นการฝ่าอันตรายอย่างใกล้ชิดโดยปราศจากความสะทกสะท้านมุ่งผลประโยชน์ในส่วนรวมเป็นเบื้องหน้าเพราะถ้านายทหารผู้นี้มัวพะวงแต่ความเจ็บปวดของตน ไม่ยอมสละชีวิต ไปผ่านกระสุนระเบิดเพื่อการควบคุม ใช้เครื่องบังคับการเรือให้ทำการได้ทันท่วงทีแล้วนั้น เรือหลวงธนบุรี กับทหารในเรือ จะเป็นเป้าปืนใหญ่ให้ข้าศึกสังหารเสียอย่างวินาศดังนั้นจึงจัดว่านายเรือเอกเฉลิมสถิรถาวร เป็นผู้มีน้ำใจกล้าหาญสมเป็นนักรบอันแท้จริงผู้หนึ่ง ซึ่งสมควรได้รับความยกย่องชมเชยจากมวลชนคนไทยทั่วไป นี่คือ บันทึก ของทางราชการที่ยกย่องเรือเอกเฉลิมสถิรถาวรนะครับในการสู้รบทางทะเลที่เรียกว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างท่านเป็นต้นหนของเรือหลวงธนบุรี
อืม ค่ะ
ซึ่งผู้บังคับการเรือก็คือ นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ซึ่งเสียชีวิตครับ
ค่ะบันทึกของทางราชการเนี่ยได้บรรยายถึงความเจ็บปวดนะคะแล้วก็บรรยายถึงเรื่องราวณขณะนั้นเนี่ยอย่างละเอียดเลยนะคะอาจารย์
ครับผมเองก็ ในฐานะที่เป็นชนรุ่นหลังแล้วก็ได้อ่านบันทึกตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ยอมรับครับว่าสิ่งที่บันทึกเอาไว้รวมทั้งพฤติกรรมที่ท่านเหล่านี้เนี่ยที่ได้ประพฤติปฏิบัติต่อหน้าที่อย่างซื่อตรงซื่อสัตย์แล้วก็กล้าหาญเป็นอะไรที่เราต้องยกย่องนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้ได้รับการรับรู้จากชนรุ่นหลังต่อไป
อืม อืม
ซึ่งถ้าขยายความเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาเป็นว่าในภาษาที่ใช้อยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีคำว่านายเรือเอก
อาใช่ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะอืม
ก็เหลือเป็นเพียงแค่เรือเอกเท่านั้นเพราะฉะนั้นภาษาหรือว่าที่ผมได้อ่านมาเนี่ยมันคือภาษาที่ใช้ในสมัยนั้นเวลานั้นนะครับซึ่งก็ยอมรับว่ากระสุนของเรือฝรั่งเศสที่มาโดนอย่างจังที่เรือหลวงธนบุรีนะทำให้ผู้บังคับการเรือเสียชีวิต
ค่ะอืม อืม
แล้วก็ตัวต้นหนเองเนี่ยก็บาดเจ็บที่ศีรษะ
ค่ะ
แล้วก็ใบหน้าซึ่งก็เป็นภาพที่ต้องยอมรับว่าถ้าจิตใจท่านไม่กล้าหาญพอ
อืม ค่ะ
ที่จะดำรงความมุ่งหมายที่จะนำเรือต่อไปเนี่ยมันก็คงเป็นไปตามที่บรรยายมาเนี่ยนะครับคงเป็นเป้าให้เขายิงอยู่ในทะเลต่อไป
อืม
นี่คือหนึ่งท่านนะครับที่ขอเล่าให้ฟังจากบันทึกทางราชการครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วอีกหนึ่งท่านได้มีบทบาทยังไงบ้างอะคะอาจารย์คะ
ครับในเวลาเดียวกัน
อืม
ก็ขอเล่าวีรกรรมของพลทหารแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเรือรบเรือหลวงลำหนึ่งเนี่ยก็มีทั้งนายทหารนายสิบแล้วก็พลทหาร
อืม
ในขณะนี้ผมได้พบแล้วก็ได้
อืม
ประทับใจกับบทบาทวีรกรรมของพันจ่าเอกชุนแซ่ฉัว
ค่ะ
ที่เป็นพันจ่าเอกเนี่ยเพราะว่าได้รับการเพิ่มยศขึ้นมาเพราะว่าตอนที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นพลทหารนะครับ
อืม
เมื่อมีการมอบเหรียญกล้าหาญแล้วเนี่ยก็มีการเพิ่ม ยศขึ้นมานะครับเป็นพันจ่าเอก
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอเรียกว่าพันจ่าเอกกันแล้วกันนะครับชุนแซ่ฉัว
ค่ะเชิญค่ะ
ชุนแซ่ฉัวเป็นพลทหารเตรียมกระสุนซ้ายป้อมท้ายเรือหลวงธนบุรีระหว่างทำการสู้รบกับเรือรบข้าศึกอย่างพลวัน พันจ่าเอกชุนได้ทำการลำเลียงกระสุนขึ้นป้อมขณะนั้นได้ถูกชิ้นกระสุนระเบิดที่เจาะทะลุเข้ามาในห้องตัดแขนขวาหัก
อืม
ห้อยลงไปที่ตอนใต้ข้อศอก
อืม
หัวหน้าห้องกระสุนจึงได้สั่งให้รีบขึ้นไปรับการปฐมพยาบาลพันจ่าเอกชุนจึงไต่บันได ขึ้นมายังห้องป้อมปืนท้ายด้วยแขนซ้ายข้างเดียวแขนขวา ยังหักห้อยติดอยู่เพียงหนัง นายป้อมท้ายเห็นดังนั้นจึงบอกให้กลับลงไปเสียก่อนแล้วขึ้นมาทีหลังเพราะเกรงว่าทหารในป้อมปืนเห็นผู้บาดเจ็บสาหัสเพียงนั้นก็จะเสียขวัญด้วยน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวและวินัยอันยอดเยี่ยมเมื่อได้รับคำสั่งจากนายป้อมเพียงเท่านั้น พันจ่าเอกชุนก็ได้ไต่บันไดกลับลงไปยังห้องส่งกระสุนตามเดิมในห้องส่งกระสุนเริ่มมีควันพิษจากการระเบิดของกระสุนข้าศึก นัดอื่นๆและค่อยๆทวีมากขึ้นโดยลำดับและเมื่อลงไปถึงห้องกระสุนแล้ว พันจ่าเอกชุนยังได้สำแดงความทรหดอดทนอย่างอุกฤษกล่าวคือไม่แยแสต่อบาดเจ็บที่ได้รับนั้นเลย คงฝ่าควันทำการลำเลียงกระสุนขึ้นป้อมต่อไป ด้วยมือซ้ายข้างเดียวเท่านั้นควันระเบิดทวีมากขึ้นจนมองอะไรไม่เห็นแม้หายใจก็ไม่สะดวกต้องคลำกันทำงานแม้กระนั้นพันจ่าเอกชุนก็ยังคงลำเลียงกระสุนขึ้นไปป้อมต่อไปนับเป็นการรุกเข้าต่อสู้กับข้าศึกทั้งที่มีแขนเหลืออยู่เพียงข้างเดียว ทั้งกำลังทรมานต่อความบาดเจ็บแสนสาหัส การกระทำของพันจ่าเอกชุนยังผลให้ปืนของเรายิงโต้กับข้าศึกได้เต็มที่พันจ่าเอกชุนปฏิบัติหน้าที่อย่างนั้นตลอดเวลาจนได้รับคำสั่งให้ขึ้นมาได้ในเมื่อข้าศึกล่าถอยไปแล้วการกระทำของพันจ่าเอกชุนทั้งนี้แสดงให้เห็นความกล้าหาญและอดทนอย่างยอดเยี่ยมประกอบด้วยวินัยอันเคร่งครัดถึงแม้จะบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสถึงกับเสียแขนไปข้างหนึ่งก็ยังมานะบากบั่นทำงานด้วยแขนที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียว จนสำเร็จประโยชน์ส่วนรวมได้ดังนี้นับเป็นเยี่ยงอย่างอันน่าสรรเสริญยิ่งนักนี่คือวีรกรรมของพันจ่าเอกชุนแซ่ชัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในหนังสือเก่าเนี่ยที่ผมบังเอิญไปพบมาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีรูปของท่านนะครับเข้าพิธีรับเหรียญกล้าหาญเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2484 ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเครื่องแบบที่ท่านแต่งเป็นเสื้อแขนยาว
อืม
ซึ่งไม่มีแขนขวาโผล่ออกมาจากแขนเสื้อ
ค่ะอืม
เพราะว่าแขนท่านขาดตั้งแต่ทำการรบในวันนั้น
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าได้ฟังตรงนี้แล้วนะครับก็คงนึกถึงท่าน
ค่ะ ค่ะ
ว่าวินาทีนั้นนาทีนั้นที่ท่านทำงานอยู่นั้น
อืม
ลักษณะแขนขาดล่องแร่ง
ค่ะ
แล้วก็ใช้แขนข้างเดียวทำการยกขนกระสุน
ค่ะ
จากใต้ท้องเรือขึ้นไปให้ปืนทำการยิงได้นี่คือสิ่งที่เหนือคำบรรยายนะครับไม่รู้จะใช้คำอะไร
ค่ะอืม อืม
ต่อความกล้าหาญของบรรพบุรุษของเราท่านนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะลองฟังดูแล้วเนี่ยนะคะที่ท่านยอมที่จะไม่ขึ้นไปปฐมพยาบาลเพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะเสียขวัญด้วยแล้วก็ในขณะนั้นก็กำลังถูกโจมตีท่านก็พยายามที่จะลำเลียงกระสุนขึ้นป้อมใน การใช้แขนข้างเดียวแล้วขณะนั้นเนี่ยแขนก็ห้อยอยู่แบบนั้นตามที่หนังสือราชการได้บรรยายเอาไว้เนี่ยนะคะอาจารย์คะแหมเป็นเรื่องราวเป็นวีรกรรมที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้แบบนี้นะคะทั้งค่ะความเสียสละ
นี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างคนที่เผชิญวิกฤตอยู่ในระหว่างท่ามกลางความเป็นความตาย
อืม อืม
แต่การมีสติมั่นแล้วก็ยังสามารถที่ทำหน้าที่ของตนได้
อืม
เพราะว่าถ้านึกภาพว่าพลทหารชุนนี้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้การลำเลียงกระสุนจากท้องเรือขึ้นไปข้างบนก็คงจะขาดตอนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
ซึ่ง
อืม
ผมขอเรียนไว้นะครับว่าบรรพบุรุษที่ผมบรรยายหรือว่าเรามาเรียนให้ทราบกับคุณพิรยาและท่านผู้ฟังในขณะนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อนุสรณ์ของท่าน
อืม
ทั้งหลายเหล่านี้
ค่ะ
เมื่อสงครามจบแล้วคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ค่ะก็ทุกครั้งที่ผ่านณจุดๆนั้นนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ฟังที่ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะได้รำลึกถึงวีรกรรมของท่านเหล่านั้นนะคะซึ่งรับผิดชอบเหนือหน้าที่มากมายท่านก็มีใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อประเทศชาติจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็นี่คือบทบาทของหน้าที่นะครับที่ทหารเองเราก็ท่องกันว่าหน้าที่เหนือสิ่งอื่นใด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่องกันไปท่องกันมาเนี่ย
อืม
นี่คือรูปธรรมครับที่เกิดขึ้นจริงว่าถ้าไม่มีคำนี้แล้วก็ไม่ยึดมั่นในหน้าที่ตรงนี้นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
อืม
นึกถึงภาพคนที่แขนขาดนะครับแล้วเราเองก็มองเห็นแขนเราเองที่มันขาด
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ยังใช้แขนข้างเดียว
ค่ะ
ที่มีอยู่เนี่ยทำหน้าที่ต่อไปเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่
อืม
ผมคิดว่าท่านผู้ฟังแล้วก็เราทุกคนเนี่ยนะครับผมก็ดีใจนะครับที่ไปพบเรื่องราวตรงนี้เข้าแล้วก็มีโอกาสได้นำมาบอกเล่าครับ
ค่ะ ค่ะผ่านไปแล้ว2ท่านนะคะจากการเสียสละนะคะการกระทำยุทธนาวีของทหารเรือไทยนะคะอาจารย์คะ
ขออีกสักคนหนึ่งได้ไหมครับท่านนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนึกภาพตามไปนะครับ
อ่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมก็ยอมรับจริงๆว่า ใจ เหล็กเพชรจริงๆ
อืม อืม
คือบนเรือหลวงเนี่ยนะครับเรือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเคยดูหนังสมัยที่มีโจรสลัดอะไรกันอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือบนเรือเนี่ยครับก็จะมีเสากระโดงสูงใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็จะต้องมีใครคนหนึ่งที่ขึ้นไปอยู่บนยอดเสา
ค่ะ
เพื่อจะคอยมองทิศทางนะครับส่งข่าวว่าเครื่องบินข้าศึกมาทางไหนเรือรบข้าศึกอยู่ตรงไหน มีคนคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ตรงนี้
อืม
ซึ่งผมจะนำมาเล่าในขณะนี้นะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
พันจ่าเอกป๋อไล้แซ่เฮงชื่อแบบลูกหลานจีนเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งป๋อไล้แซ่เฮงตำแหน่งยามยอดเสา
ค่ะ
เรือหลวงชลบุรี
อืม
ชลบุรีชอช้างนะครับนี่เป็นเรืออีกลำ
ค่ะ ค่ะ
พันจ่าเอกป๋อไล่แซ่เฮงผู้นี้มีหน้าที่เป็นยามยอดเสาสำหรับดูแลเหตุการณ์ภายนอกเรือซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญยิ่งเพราะเป็นหูเป็นตาของเรือรบฉากแรกที่ได้เปิดการรบนั้นข้าศึกได้ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีก่อนแม้ข้าศึกจะได้ใช้ฉากเขากำบังการเคลื่อนที่เข้ามาแต่ด้วยความระมัดระวังของยามยอดเสาผู้นี้จึงได้หาพ้นสายตาไปไม่ พันจ่าเอกปอไลได้รายงานทิศทางของเครื่องบินข้าศึกที่เข้ามาได้แน่นอน เป็นเหตุให้ปืนในเรือชลบุรีทุกกระบอกทำการยิงเครื่องบินได้ ก่อนที่จะตั้งตัวมุ่งเข้าหาเรือ นอกจากนั้นยังได้รายงานทิศและจำนวนเรือรบข้าศึกที่เข้ามาทั้ง3ด้านได้อย่างถูกต้อง เหตุให้ต้นปืนสั่งแบ่งปืนต่อสู้กับข้าศึกได้รวดเร็ว พันจ่าเอกปอไล่ไส้เฮงได้กระทำหน้าที่ได้ดีในท่ามกลางกระสุนปืนใหญ่ข้าศึก โดยไม่ได้หวาดเกรงอันตรายและไม่ได้สะทกสะท้านแม้แต่น้อย จนต้องประสบอันตรายโดยถูกกระสุนปืนใหญ่ของข้าศึกตกฟาดกระเด็นลงมาจากยอดเสาพร้อมกับเสาเรือที่โค่นตามลงมาขาทั้งสองข้างของพันจ่าเอกปอไลขาดละเอียดและตามตัวมีบาดแผลโลหิตไหลโทรมกาย พันจ่าเอกปอไลแซ่เฮงซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงปานชนิก็มิได้ร้องครวญครางซ้ำยังมีน้ำใจร้องปลอบขวัญเพื่อนเพื่อนทหารก่อนสิ้นใจว่าเอามันเอามันคำพูดของผู้ที่กำลังจะขาดใจตายเช่นนี้ย่อมเป็นคำพูดที่กลั่นออกมาจากหัวใจจริงฉะนั้นจึงแสดงให้เห็นว่าพันจ่าเอกปอไลแซ่เฮงเป็นผู้มีน้ำใจต่อสู้เพื่อประเทศชาติของตนอย่างแรงกล้าและมีเลือดนักสู้อันกล้าหาญจนโลหิตหยาดท้ายแม้ตนหมดโอกาสแล้วและจะต้องตายก็ยังรู้จักวิธีปลอบขวัญเพื่อนทหารด้วยกัน ให้มีน้ำใจสู้ต่อไปโดยไม่ท้อถอยทำให้ผู้ได้ยินได้ฟังเกิดกำลังใจทำการต่อสู้ข้าศึกเข้มแข็งยิ่งนักจึงสมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญเพื่อเป็นตัวอย่างแก่นักรบไทยสืบไป เป็นไงครับนี่ถ้าผมไม่ได้เจอหนังสือเล่มนี้นะครับ
วีรกรรม ค่ะ
ก็คงไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขารบกันยังไงนะครับในทางบกทางเรือเนี่ยแล้วก็จิตใจของคนที่กล้าหาญเนี่ยเขา
อืม อืม ค่ะ อืม
กล้าหาญยังไง
ค่ะท่านเนี่ยกล้าหาญจนโลหิตหยาดสุดท้ายเนี่ยนะคะแหมบางครั้งฟังแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจนะคะว่าท่านได้นึกถึง ประโยชน์ส่วนรวมจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายก่อนจะจากไปก็ยังมีใจที่จะปลอบขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนี่ยนะคะเรียกได้ว่ามีความเป็นชายชาติทหารอย่างแท้จริงนะคะอาจารย์คะ
ครับแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่รายการอยู่ในขณะนี้นะครับก็คงมีความรู้สึกนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเหล่านี้ซึ่งเราแทบจะไม่ค่อยได้ยินได้ฟังนักนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะนานมาแล้ว
ค่ะ
ครับตั้งแต่
อืม
2484 โน่น
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าความดีงามต่างๆเหล่านี้มันไม่น่าจะมีวันหมดอายุนะครับเป็นเรื่องที่เราหรือว่ารายการของปิรยาที่มาทำตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะอยู่ในพอดแคสต์ต่อไปเนี่ย
อืม
จะมีใครมาเปิดฟังที่หลังอะไรยังไงผมก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าเป็นวีรกรรมที่น่ายกย่องนะคะของทั้ง3ทหารเรือไทยแล้วก็เชื่อว่าเรื่องราวของทหารเรือไทยแบบนี้นะคะในการสู้รบต่างๆเหล่านี้เนี่ยน้อยคนนักนะคะอาจารย์ที่จะได้ยินได้ฟังว่าบนเรือเนี่ยเขามีการทำงานกันยังไงเรื่องราวของท่านเนี่ยจะน่าติดตามยังไงนั้นเนี่ยนะคะก็สามารถติดตามกันได้ในตอนต่อไปนะคะที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กค่ะอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยมาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณคุณพิรยาและขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Artha Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน